สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีบีสะใภ้เยอรมันค่ะ งานงอกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นอยู่บนโต๊ะถาดเขียวๆนี่ก็เป็นดอกไม้ เก้าพันห้าร้อย ต้นนะคะเพื่อนๆ ป้าดเฮ็ดได้ข้อยสิปลูกหมดปลูกแล้วค่ะมื้อนี้ค่ะ <laughs> มาเด้อค่ะมาปลูกนำกันมาปลูกซอยกันเด้อจ้า ดอกไม้ก็สิมีหลายสีหลายขนาดนะคะ ขนาดนี้ก็ อ่าอยู่กับต้นนะคะเพื่อนบางต้น กะสิมีต้นน้อยแหน่ต้นใหญ่แหน่ผสมกันไปค่ะ ส่วนมากกะสิเป็นต้นกล้าขนาดนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ้าก็บ่ใหญ่บ่น้อยนะคะก็พอดีปลูกช่วงนี้ก็เริ่มเพาะเริ่มปลูกดอกไม้ไว้แล้วนะคะเพื่อนนี่ก็เป็นสีชื่อสีสีแดงนะคะ แล้วก็มีหลายสีสีแดงสีเหลืองสีชมพู สีขาวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพื่อนๆจ้า นั่นแหละต่อไปก็สิไปปลูกกันเลยค่ะเพื่อนๆถาดนี้ก็สิมีอยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยต้นนะคะ วิธีการปลูกก็ง่ายๆค่ะให้เรา เอามือจิ้ม อ่าลงไปในกระถางนะคะเพื่อนจ๋าให้มันเป็นรูแล้วก็ เราก็เอาดอกไม้ลงไปแบบนี้เลยแล้วก็กดให้แน่นนิดนึงแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆจ๋าก็บ่เร็วบ่ช้าเกินไปเฮ็ดพอดีนะคะ ก็สิปลูกอยู่ประมาณสองมื้อสามมื้อพู้นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋าบ่ต้องรีบนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็สิมีบีแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงนะคะเฮ็ดซอยกันแต่จริงๆแล้วสองคนก็แป๊บๆเดียวนะคะหมดสามร้อยนะคะเพื่อนจ๋า นี่ก็ได้ปลูกเสร็จแล้วก็สิเป็นหน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะเพื่อนจ๋า นั่นแหละแป๊บเดียวสามร้อยนี่ ถาดหนึ่งนี่ประมาณสามสิบนาทีก็แล้วนะคะเพื่อน เอ๊ะจริงๆแล้วไวมากเลยนะคะสามสิบนาที นั่นแหละเสียบจุ๊บเสียบจุ๊บเสียบจุ๊บเลยนะคะ มันค่ะเพื่อนๆจ๋าตอนแรกคิดว่าโอ๊ยมันมื้อใดมันสิแล้วเป็นถาดเป็นเบี้ยน้อยๆแบบนี้จริงๆแล้วทำแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะเพื่อนๆจ๋า นั่นแหละ คือมันเพลินไปเห็นไหมฟังวิทยุฟังเพลงแล้วก็เพลินไปจั่งซี้นะคะแล้วก็อากาศบ่ร้อนนำเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็แยกต้นเดียวคือกระถางเดียวนะคะบาง บางอ่า บางหลุมก็สิมีสองสองต้นก็คือใช้บ่ได้เนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า นั่นแหละถ้าเกิดว่ามันออกมาแล้วมันสิบ่งามจั่งซี้น่ะแหม นั่นแหละก็สิเฮ็ด ไปจนให้มันจบโรงเรือนนี้เลยค่ะเต็มไปด้วยดอกไม้เลยเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็สิมีแผนกหนึ่งที่คอยอ่าเตรียมดินให้เรานะคะเพื่อนๆจ๋าเตรียมดินก็ ใส่กระถางเตรียมมาให้เราไว้เรียบร้อยนะคะแผนกปลูกก็คือแผนกปลูกอย่างเดียวนะคะเตรียมดินก็สิมีเครื่องนะคะเพื่อนๆจ๋าก็บ่ได้กรอกมือเนาะ เพิ่นก็สิเตรียมมาให้ประมาณนี้ไว้ใส่รถเข็นไว้ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็สิมีอีกคนหนึ่งทำงานอยู่อ่าเตรียมดินไว้ให้เรานะคะสองคนก็เป็นคนปลูกนะคะหรือว่า ก็สลับกันไปสองคนปลูกแล้วก็อีกคนหนึ่งไปสลับกันไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า นั่นแหละ มาถึงการเตรียมดินแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า นี่ก็สิเป็นประมาณนี้มีเครื่องเนาะค่ะ บ่ได้ใช้มือกอก โอ้ใช้มือกอกบ่ไหวดอกค่ะ เป็นหมื่น สองสามหมื่นต้นพู้นเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า นั่นแหละบ่ธรรมดาค่ะ สิมีเครื่องกอกประมาณนี้ค่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะค่ะเพื่อนๆจ้า นี่ ก็ต้องคอยเบิ่งดินมันหมด คอยเบิ่งกระถางมันหมดจั่งซี้นะคะ ก็ต้องไวแหน่จักหน่อยนะคะเพื่อนๆจ้า บ่ซั้นก็สิบ่ทัน อ่า เครื่องจักรเนาะค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวบีก็สิเลิกงานแล้วค่ะ เตรียมดินนี่เนาะค่ะเพื่อนๆจ้า
กำลังสิเลิกงานแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เตรียมมีดเตรียมถุง <laughs> สิไปตัดบักแตงอันเมื่อกินเนาะค่ะ สิไปกินกับแจ่วปลาทู คือสิแซ่บเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละ ไปไปตัดบักแตงนำกันค่ะ เลือกเอาเลยเฮาบาดนี่ ก็สิเอาหน่วยบ่ใหญ่เนาะค่ะเพื่อนๆจ้าเอาหน่วยเป็นแบบ ที่บักแตงมันก็เริ่มเบิดแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า ก็สิเลือกเอาแต่หน่วยเป็นแบบพอดีแซ่บแหม ซ้ำนี่ก็ใหญ่ไปบ่เอาบ่แซ่บ สิเอาเป็นแบบหน่วยงอๆหน่อยๆจั่งซี้นะคะ นี่เอาหน่วยซ้ำนี่ค่ะ โอ้ย นี่นี่ซ้ำนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ หน่วยใหญ่กว่านี้เราก็บ่เอา พามาตัดสดๆนำกันเลยค่ะ แนมเบิ่งนำกันเนาะหน่วยใหญ่หลายก็บ่เอาเด้อค่ะเพื่อนเอาหน่วยกำลังแซ่บแหม นี่เอาหน่วยซ้ำนี่ซ้ำนี่ก็น้อยโพด <laughs> เอาหน่วยกำลังหวานหวานกรอบๆเนาะ นี่เอาหน่วยซ้ำนี่ค่ะ ตัดเอาเลย เพราะว่าเป็นหยังคือตัดหน่วยอ่อนแท้พอดีแซ่บไหมคะเพื่อนๆคะ อ่าเรื่องของเรื่องบักแตงมันก็สิเบิดแล้ว อ่าอาทิตย์หน้าเพิ่นก็สิโละสวนแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ หน่วย หน่วยแบบนี้ก็สิโละถิ่มหมดเลยเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า นั่นแหละคือโละหมดเลยบ่เหลือจักต้นเลยถางถิ่มเว้าง่ายๆเว้า <laughs> นี่ แบบนี้ก็บ่แซ่บปานใด ต้องเอาหน่วยแบบนี้จั่งแซ่บ นี่ ใส่ถุงเรา คือมันบ่ดกแล้วเนาะค่ะ มันเป็นปลายมันแล้วเนาะค่ะ นั่นแหละ หน่วยใหญ่มันก็มีอยู่ค่ะ หน่วยใหญ่จั่งซี้เนาะ นี่ หน่วยใหญ่มันก็มีอยู่ค่ะนี่ แต่ว่าหน่วยใหญ่บ่เอามันบ่แซ่บ <laughs> เบื่อแล้วค่ะ หน่วยใหญ่ๆงามๆนี่ นี่เราต้องกินหน่วยแบบนี้ นี่ ได้ประมาณสิบกว่าหน่วยเนาะค่ะเพื่อนมีหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่งเนาะไปฝากแม่ย่าเนาะค่ะ ไปเมื่อเฮือนบัดนี้เมื่อแล้วค่ะ สิไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า มาฮอดบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะมากินนำกันค่ะกินข้าวแล้วค่ะหิวข้าวจน ทนบ่ไหว <laughs> อันนี้ก็น้ำพริกเนาะ น้ำพริกก็ซื้อมาตั้งแต่งานพู้นแหละค่ะเพื่อนๆจ้าที่ซื้อกับหมู่นั่นแหละค่ะที่เพิ่นแจกเพิ่นแถมนะคะ ปลานี่ก็ นั่นแหละปลาแห้งของเฮานั่นแหละค่ะแตงกวาผักอีหยังก็เอามาจากที่ทำงานฟรีๆทั้งนั้นมื้อนี้ค่ะเพื่อนๆจ้า เอาเป็นแบบเร่งด่วน นั่นแหละกินง่ายๆมาเด้อจ้ะ มากินนำกันแบบนี้แหละอาหารเร่งด่วนมาจากทำงานค่ะเหนื่อยแล้วแหม ปลูกดอกไม้จนวิ่นค่ะ <laughs> เนาะ ปลูกดอกไม้เป็นหมื่นต้นค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ขอกินข้าวก่อนเด้อจังมาว่ากันค่ะ <laughs> อืม แบบ หน้าที่นี้อยากจะแซ่บค่ะ อืม สามีกินข้างข้างนี่แหละค่ะแล้วบ่ปากบ่ติงแล้วบ่มักออกกล้อง <laughs> มักได้ดิ มากินนำกันเด้อค่ะทุกคนค่ะ